The message originated from this forest.
มีข้อความนี้เริ่มมาจากในป่า แห่งนี้
Records show there's a decommissioned AIM base here.
ในบันทึก โชว์ว่ามี ฐานทัพเอมที่ถูกรื้อถอนณที่นี่นะ
And yet the
แต่ก็ยังมีพวกอาคารเหลืออยู่
buildings remain.
นะครับนั่นไม่ใช่มาตรการของเอมเลยนะ
That's not AIM protocol. They'd usually strip it clean.
พวกมันมักจะสะสางให้เรียบร้อยเสมอ
The mystery deepens.
เรื่องลึกลับได้เกิดขึ้นแล้ว มาแล้วเทพเจ้าสายฟ้า ต่อ โอ้อาละครับผม
I begin to suspect AIM never left this place.
ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า
I'm not so sure. This doesn't feel like their MO.
ตอนนี้
Either way,
ข้ามาที่ สแกนดิเนเวีย
let's get to where that call came from.
เพื่อมาหาความจริง ว่าใครปลอมตัวเป็นข้า แล้วก็ชาวอเวเกนเป็นใครว้า ไปมุ่งหน้าไป ใครมันกล้าท้าทายต่ออย่างนั้นหรือ ไป
The call's origin point is not far.
โอ้อยู่ข้างล่างนี่เอง
Twisted monument dedicated to me and
เฮ้ย เอาละเฮ้ย
whatever that.
อันนี้ก็คือต้อง
Okay, let's check it out.
ตรวจสอบโอเค
Carefully.
ตรวจสอบพวก artifact ของชาวเวเกนเรียบร้อยมาแล้ว
Trap!
Looks like it.
มาแล้ว เฮ้ย
I'll scan the monument and get answers.
อะไรเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้โหแล้วมาในร่างนี้จัดการยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอาละ ต้องให้ฮอกจัดการแล้ว สักเมื่อไหร่โอ้ยเดี๋ยว มึง รอกูก่อนสิเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตามมานี่เฮ้ยโอ้ พุ่งลงอย่างสวยงามฮะ
I
มาเรียกสายฟ้ามาหน่อย
lightning! Your defeat was inevitable.
มึงเข้ามา มึงเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวมึง โอ้โหเดี๋ยวอุ้ยอยากใช้ finisher อะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรกันดิ <laughs> อยากใช้ท่าปิดท้ายอะโอ้โห เฮ้ย อะไร มึงอยู่ไหนวะ เล็งเป็นแม่นแล้วก็ไปไม่โดน ไอ้กระจายอยู่ได้อยู่ เฮ้ยเหลือตัว เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ตั้ม พุ่ง ครับ
The monument also appears to be a signal transmitter.
สวยงามตามท้องเรื่องฮ่าฮ่า
Which is why we read it as the source of the call.
พวก เจ้าเนี่ย บังอาจหยามหน้า
Indeed.
เทพสายฟ้าอย่างนั้นเหรอฮะ
It's linked to a nearby structure that just started emitting strange energy readings.
ยังอยู่อีกเหรอ หมดยัง หมดแล้วโอ้โห
Then our mission is clear. Surely our imposter in this machine lie within.
ภารกิจตรงนี้เสร็จ แล้วเดี๋ยวต้องไปหาที่อื่น ต่อ
Let's check it out.
นี่ฮะ
The structure is sealed, but I should be able to bypass the main door controls.
ไป โอ้ ไกลเลยว่ะ ได้อยู่ อ้า
The Woken appear familiar to you as well.
ว
Yes.
เทพเจ้าสายฟ้าไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ไป
Some kind of radical option.
Probably a bad thing.
โอ้มีพลังงานแปลกๆที่ แข็งแกร่งงั้นเหรอไม่กลัวหรอกไป
Roger that.
เฮ้ยใครมา บึ้งฟู โอ้จัดการ เลเซอร์เหรอโอ้โหเดี๋ยวก่อน ไป ทำลายป้อมก่อน ป้อมเลเซอร์มันมาแล้วมันจะยิงแล้ว นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยสายฟ้า อุ้ย รู้จักเคาน์เตอร์สายฟ้าเปล่า ถูแหกเฮ้ยฮอกอย่าต่อยกูนะเฮ้ยอย่าหือกับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เด้อเจ็บเด้อ นี่แน่ ลงไปแล้วฮะจังหวะนี้ ไปไหนกันมีกันอู้อยู่นู่นเลยเหรอตัวใหญ่เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สูง เดี๋ยว อย่าพึ่งมึงมาอยู่นิ่งๆอยู่ อ่ะ หูแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ มา คูบไปซี่หนึ่งทีเฮ้ยฮอกอย่าแย่งดิโอ้โห เจ้าบังอาจแย่งข้าอย่างนั้นเหรอฮอก เจ้าจะไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว เพราะว่าข้าจะเก็บเรียบ ยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครปล่อยสายฟ้า ทะลึ่งบ้องนักเราอะเจ้าบังอาจทะลึ่งบ้องใส่ข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโอ้โหเฮ้ย ตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหนวะโอ้โหอดเลย หวดหวด วู้ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วหลบกันหลบกันหลบกัน อุ้ย
This may shock you.
หัวทิ่มกันไป เจ้ารับพลังสายฟ้าไหวก็ ลองดู ได้อยู่เฮ้ยมาแล้ว finisher อะแค่นี้ ถ้า finisher มีแค่นี้ไงโอ้โห อยากได้แบบสายฟ้ากระแทกกลางใจอะไรเงี้ย เอาละ ภารกิจของข้า เฮ้ยมาแล้ว วู้โอ้โหไม่โดนเลย เรียกสายฟ้า สวยงามสวยงาม ได้อยู่ อย่า หือกับข้าอย่าหือกับข้า ไปไหนอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะโอ้ดีเลยนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหกูสาเรียกสายฟ้ามา อะไรเนี่ย กู มาเร็ว
Destroy the false god!
ข้ามาแล้วจ๊ะเอ๋เอางงงงเอางงกูว่างงมึงไงกูทำอะไรลงไป
Woken can be reasoned with, sir.
อุ้ย โอ้โหหลบหลบหลบเคาน์เตอร์สายฟ้ารัวๆ อันติ โดนลงมา ไม้ตาย แล้วลืมชื่อด้วยนะไบฟอสเรียกไบฟอสโอ้โหลืมชื่อข้าขอโทษท่านพ่อ เฮ้ย นี่ นี่ นี่หวดแล้วก็ทุบ มาดิ ปั๊บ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 โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มึงจะไปไหน แหกไหม หลบก่อนหลบก่อนแล้วปลาอะไรลงมา อันแน่คิดว่า ไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ สวยงาม เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว ทุกคน โอ้ นี่แล้วก็ทุบลงพื้นฟาดฟาดมันทุบตรงไหนเนี่ยมันฟาด ฝากหน่อย
I wonder how many Woken are present.
I suspect many,
วู้ไม่มีอะไร
likely bewitched.
เคลียร์ละ เอาละ ไปต่อ เจอแล้วลังลับ วู้อ้าวไม่มีใครเลยไม่มีผู้ใด คอยรักษาการอยู่ที่นี่เลย มันเงียบแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาละ
Another trap.
เฮ้ยกับดักเห รอ
Destroying the nearby transformers should bypass the security systems and allow us access.
อันแน่มันเป็นกับดักอย่างนั้นเห รอ คิดว่าแค่นี้ เขาอาจจะกลัวอย่างนั้นเหรอโอ้ โอ้เดี๋ยวกลัวเริ่มกลัวนิดนึงเริ่มกลัวนิดนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำลายตัว Transformer อ๋อตัวนี้เหรอ
Try to keep up.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วก็ฟาดกับพื้น
Your defeat was inevitable.
แล้วก็อย่าโอ้โหไม่ทันตั้งตัว เฮ้ยเดี๋ยวมึงต่อยเทพสายฟ้าร่วงเลยเหรอ
Cavalry's here.
กัปตันช่วยด้วยกัปตัน ข้า
Who's next?
เจ้าทำให้ข้าเสียเกียรติ ทุบไปหนึ่งทีไม่โดน นี่แน่ เดี๋ยวก่อนมานี่แล้วก็ฟาดลงกับพื้นอย่างนิ่มนวลอะไรเนี่ย โอ้โหทุบไปก่อนอุ้ยเดี๋ยว เพิ่ง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาภารกิจของข้าคือการทุบ ไอ้ Transformer นี่ อย่าเรียบร้อย
That felt good.
That's good เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว missile อะไรมืดโอ้โห อู้อู้อู้ อู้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 ไปก่อนไปก่อนนี่ก่อน โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่เรียบร้อยมาพร้อมแล้วโอ้ จะไปไหน เดี๋ยวเอาทุบโอเคโอ้ หายล้มอีก เดี๋ยวเทพสายฟ้าล้มอีกแล้วเดี๋ยว
Get back in the fight, soldier.
กัป ตันบอกมึงอีกแล้วนะต่อ มึงสองรอบแล้วนะ
My gratitude is yours.
มันก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างสิกัปตัน สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวฮอกก็ล้ม <laughs> ฮอกโอ้ไม่ได้นะอายเขาตายนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ แค่กูคนเดียวก็พอนะ ทุบก่อน ทุบก่อนเก็บตรงนี้ก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง หมุนค้อนโชว์สวยงาม โอเค มานี่เลย สายฟ้าจงมาอยู่กับข้า จงสถิตอยู่กับข้า อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ ไอ้ พวกเจ้าบังอาจดูถูกพลังของเทพสายฟ้าอย่างนั้นสินะ รับไป ท่านแน่ เจ้า ละรู้ได้ไงเดี๋ยวแล้วกูจะมาทำไมตรงนี้เนี่ย ทุบเดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อนมันเยอะเกิน เรียกประตูไบฟอสอยู่ด้วยกันแบบ อุ้ยอยู่กันเต็มเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเราด้วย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  ลงมาแล้วจ้าเรียบร้อย ไม่โดนเลยเฮ้ย มันลุกได้ ใครบอกให้ลุกเดี๋ยวก่อน
You're good now.
มานี่วางค้อนกับ วุบแล้วก็ฟาดอย่างรุนแรง ทุบฟาดลงกับพื้นเป็นหนึ่งที ไป ทุบโอ้โหมันมาก เฮ้ยใครยิงอะไรมา ฝากไปหาเอ้ยอย่าพึ่ง ข้าบอกว่าอย่าโอ้ยเดี๋ยวกัน ไปไหนเนี่ย ทุบก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันยิงมา เดี๋ยวประตู เกี่ยวนี้ก่อน เรียบร้อย อีกจุดหนึ่งเท่านั้นข้าคือเทพสายฟ้ายังไงล่ะ เฮ้ยใครยิงอะไรมา นี่แน่ ปึ้ง
That was the last one.
ฮะ เคลียร์แล้วสินะ ที่เหลือก็จัดการพวกลูกกระจอกโอ้โห มานี่เลยอุ้ยโอ้โหวาร์ปนี้เหรอ เจ้านี่มันร้ายกาจจริงๆ ไป อ้าวสุดยอดมากกัปตัน ข้าไว้ใจท่านอยู่แล้ว กัปตันสตีฟโรเจอร์ เรียบร้อยฮะ เอาละ
The door is open.
ต้องเข้าไปแล้วล่ะ
Who dares force entry to our holy shrine?
ไอ้มันกล้าบังอาจไปหยามหน้าข้า
Charlatan!
มันต้องเจอ
It is I,
ไป
true God of Thunder.
อ้าวกดละ
Face me then,
เผชิญหน้ากับข้าสิ
Let your lie be exposed.
เปิดเผยตัวจริงของเจ้าซะ
Welcome, interlopers.
Welcome to Interlock
Thor, this is pretty weird.
โธ่มันแปลกไปหน่อยนะ
And annoying.
อย่าไปฟังเสียง
Face me in battle, deceiver,
บ่นเสียงนกเสียง กาเสียงหมา
and we shall see who is worthy of the name Thor.
เสียงแมวนักเลย เพราะเจ้าก็รู้ว่าตอตัวจริงอะ
Oh, my worshipper's faith is not in question.
อยู่นี่ยังไงล่ะ อะไรกูเนี่ย
Woken, hear me!
โอ้โห
The false god comes!
ข้าจะ
Destroy him!
จัดการมันเองเอาละ เปิดทางยังประตูทางไหนเนี่ย โอ้โห เอาละเดิน แบบ
We are not alone.
เทพสายฟ้า เดี๋ยวแล้วไปกล้องมันแผ่นที่ไอ้นี่ เปิดประตู ใช้สายฟ้าเปิดด้วยไงล่ะ
Fight me, charlatan!
สู้ข้าดิชาท่าน ฮะ
I would not sully Mjolnir with your blood.
ข้าไม่ใช้ค้อนให้เปื้อนเลือดหรอกนะ
Face instead my
เผชิญหน้ากับลูกน้องข้าเอาละกันนะ มา
Coward! We shall destroy your automaton and you next!
แกเดี๋ยวโดนอะไรอะน้ำแข็งเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เหลือจะเชื่อ นี่ไง เรียก สายฟ้าออกมา
Sleep well.
โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเดี๋ยวก่อน นี่ มา หวดไปหนึ่งทีอย่าเพิ่งโอ้โหเกิดขึ้นเร็วมากมึงจะไปไหนกันตัวไหนไอตัวนี้ ไคโลตัวพิษมึงเป็นใคร เอาหัวหน้ามึงมานี่เดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันฟื้นละอดใช้ finisher เลย ไบฟอสจงออกมา แล้วก็ออกลงมาแล้วจ้าเอ๋ ตกใจดิตกใจดิโอ๊ยเดี๋ยวก่อน
Require assistance!
กำลังเสริมกำลังเสริม ท่านเทพต้องการกำลังเสริมแป๊บหนึ่งพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แล้วก็ฟาดพื้นเพื่อเก็บเลือด อย่า ไปไหน มานี่ดิมานี่ดิ ตรงไหนกัน นี่ไง เลยเดี๋ยวเลยแล้วเทพสายฟ้า ปุ๊บ ปัง อุ้ยโอ้โห ล่วงได้เหมือนกันเป็นเทพก็ล่วงได้เหมือนกัน ดูถูก เทพเกินไปแล้ว
You got lucky, but I've covered our tracks.
น
You'll never find us.
ี่ไงล่ะ
Take that bet.
I pity you, in league with an imposter.
แกหนูก็ใจร่อย เรียบร้อย โอ้โหมันจัดๆเอาละครับผมวันนี้ก็ มาเล่นธอร์เทพสายฟ้านะฮะ <laughs> ธอนี่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเล่นแล้วแบบว่ามันนะ skill มันมันนะมันเรียกสายฟ้ามาตลอดเวลาเลย มันสนุกมันหนุกมันหนุกยิ่ง ulti เปิดไบฟอร์นี่คือถ้าโดนแบบรวมกลุ่มนี่คือแรงจัดๆฮะ เอาล่ะก็ ชอบหรือเปล่าฮะสนุกเปล่าฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยฮะแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะมาดูกันว่าจะเล่นตัวอะไรต่อไปนะครับผมโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ